สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง Channel บ้านคุณหนุ่มนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ คือ ช่วงนี้ เรา ไปเจอ item หนึ่งนะ ก็คือแบบว่าเหมือนกับ มันเรียกอะไรนะ คีย์บอร์ด <coughs> คือเหมือนกับว่าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจนะ แต่เห็นที่น้องๆที่ทำงานเขาใช้กันเยอะมาก เขาเรียกอะไรนะ mechanical keyboard อะเวลาพิมพ์มันจะต๊อกแต๊ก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  เราก็เลยไปลองเล่นของเขามาบ้างเนาะก็ของพี่ที่ทำงานบ้างของน้องที่ทำงานบ้างเนาะก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากก็เลยไปหาข้อมูลนะ หาข้อมูลได้ประมาณ 2 วันมั้งไปดูรีวิวตาม YouTube บ้าง คือดูรีวิวเยอะมาก แล้วก็ปรากฏว่า อ๋อ มาลงตัวที่ เป็น low profile นะทุกคนก็คือ low profile เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ มันก็จะแตกต่างจาก คีย์บอร์ดของที่ออฟฟิศเขาใช้กันนะ ที่น้องๆที่ทำงานเขาใช้กันคือมันจะ ค่อนข้างจะเสียงเบากว่า แล้วก็ปุ่มมันจะเตี้ยกว่า คือแล้วก็เหมือนกับว่าเวลา เสียงมันจะเบากว่า ปุ่มจะเตี้ยกว่านะแล้วความรู้สึกอะมันจะเหมือนคล้ายๆกับเราพิมพ์อยู่อะไรนะ อยู่บนโน้ตบุ๊กอะ feeling ประมาณนั้นนะทุกคน ก็ประมาณว่า ประมาณนี้นะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยว เราจะให้ดู นะว่าเรา ไปเลือกรุ่นไหนมาบ้างนะ ก็คือ เราก็ไปหาข้อมูลมาเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่า2วันนะเราก็ถอยแล้ว ปรากฏว่า เราไปเจอเราไปถอยตัวนี้มาก่อน ตัวนี้คือ keychron K3 เวอร์ชัน2 นะทุกคน ก็เป็น low profile keyboard นะ ก็กล่องมันจะประมาณนี้ แล้วก็ รูปลักษณ์ <coughs> แกะออกมาก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ทุกคน อุ้ย ตัวนี้จะเป็นแบบ คีย์บอร์ด 75% นะ ใช่ไหมนะ ถ้าไม่ใช่ก็ช่วย นี่ด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราก็ยังใหม่มากๆกับ วงการคีย์บอร์ดนี้นะทุกคน เดี๋ยวนะ น่าจะประมาณนี้แหละ <coughs> คือเราอะรู้มาว่า คือเขาจะมีคีย์บอร์ด 100% 70 75% 65% นะ ก็คือเปอร์เซ็นต์อะวัดจากอะไร มันวัดจาก เวลาที่คีย์บอร์ดเนี่ย อย่างคีย์บอร์ดปกติทั่วไปใช่ไหมทุกคนเพื่อนๆ มันก็จะมีปุ่ม numpad ที่เป็นตัวเลขใช่ไหมอันนั้นอะเป็นคีย์บอร์ดใหญ่ๆเลยแบบ ที่เราใช้กันทั่วไปก็ Logitech อะไรธรรมดาแบบใหญ่ๆอะมันก็จะ layout มันก็จะแบบ <coughs> เป็น 100%อะนะ ตามที่เราเข้าใจนะ เพราะเราก็ศึกษามาไม่มาก เพิ่งอาทิตย์กว่าเอง แล้วก็ นี่ก็จะมีคู่มือมาแบบนี้นะ ใช้ได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะ Mac Windows แล้วก็ อะไรนะ อ้อ อันนี้มันใช้ได้ 2 แพลตฟอร์มนะ Mac Windows อ้อ Android ก็ใช้ได้ อันนี้เรา test แล้วนะ Android ใช้ได้ ใช้กับมือถือได้นะ แกะออกมาก็จะประมาณนี้ มีคีย์บอร์ดมาให้แบบนี้นะ ให้ดูใกล้ๆ แล้วกดให้ดู อันนี้เป็น Brown Switch นะทุกคน เสียงไม่ดังมาก Brown Switch คืออะไร Brown Switch ก็คือตัวที่เป็นข้างในของมันอะ ข้างในปุ่มของมันอะเพื่อนๆ ดูข้างในเนี่ย Brown Switch จะอยู่ข้างในนี้เป็นเหมือน แบบว่ามันจะมี Brown มี Red มี Blue Brown เนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าเหมือนมันเด้งสู้มือนิดนึง แต่ Red อะ Red มันจะเตี้ยๆ มันจะไม่แบบไม่ผ่านความรู้สึกคนการกดปุ่มเลยมันจะเบาๆเตี้ยๆ ซึ่งเราไปลองมาแล้วของน้องที่ทำงานนะ เรารู้สึกว่าไม่เหมาะกับเรา คือไม่ค่อยชอบ เราชอบให้มันแบบ เด้งๆหน่อยนึง แล้วก็ blue switch อะจะเป็นตัวที่ต้องใช้แรงกดเยอะที่สุด ก็คือจะมีลักษณะที่เสียงดัง นะ แต่เราก็ไม่ชอบเสียงดังด้วย เราชอบแบบ เสียงแบบเงียบๆหน่อยนะ เราก็เลยเลือกเป็น low profile แล้วก็เลือกเป็น brown switch แบบนี้ ถามว่านี่เสียงดังไหมก็มีบ้าง <coughs> เนาะเล็กน้อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรุ่นหนึ่งด้วย คือ เรายังไม่จบแค่รุ่นนี้นะทุกคน เราแบบ ก็ รุ่นนี้ก็ถือว่าถูกใจแล้วระดับหนึ่งนะ แล้วก็ มีไฟเปิดปุดไฟตรงนี้ได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้อะ ขอเปิด นี่นะมันก็จะมีไฟ แต่นี้น่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันไม่มืดอะเนาะ ไม่เป็นไร ก็จะมีไฟแวบๆได้ เผอิญมันไม่มืดมันเลยไม่ค่อยเห็น เนี่ยเห็นไหมเห็นไฟไหมวุบแวบวุบแวบวุบแวบเลยทุกคน นี่เปลี่ยนไฟเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ เราก็เพิ่งเล่นไม่เท่าไหร่เองนะทุกคน แล้วก็ ก็รู้สึกว่ามันดีอ่ะ มันบางดี แต่ว่าที่เขาบอกว่าพกไปไหนมาไหนได้อ่ะ เราก็มองว่ามันก็ลำบากอยู่นิดนึง เพราะว่ามันก็เป็นขนาดมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็ถามว่าน้ำหนักมันหนักไหม ตัวนี้มันก็เขาว่ามันหนักประมาณ 500 กรัมนะ เราก็ว่ายังหนักอยู่นะ คือแต่ว่าก็พกไปได้แหละ ก็ถือว่าเล็กในระดับในรุ่นของมันแล้วอ่ะ นะ แต่ว่าเราว่าเราก็ยังแบบรู้สึกว่าไม่อยากพกอยู่ดี เพราะว่ามันเกะกะ มันเนี่ย มันขนาดมันก็ประมาณนึงอยู่ เนี่ย เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ที่บอกว่าคีย์บอร์ดมันจะไม่มีปุ่ม numpad เห็นไหมปุ่ม numpad มันหายไปตรงนี้เนาะ มันก็เหลือจะเหลืออยู่ประมาณ 75% มั้ง 78 คีย์อะไรประมาณเนี้ย ก็ <coughs> จะมีอะไรนะ มีปุ่มเปลี่ยนมาให้นะ ถ้าเราใช้ Windows หรือ Mac เราก็เปลี่ยนได้ มันจะเป็นปุ่มสัญลักษณ์ของ Command ถ้าเป็นปุ่มของพวก Mac อ่ะ มันก็จะเป็นปุ่ม Command ใช่ไหม แต่นี่มันเป็นปุ่ม Windows ปุ่ม Alternate ปุ่ม Control อะไรเงี้ย เขาก็จะมีให้เปลี่ยน <coughs> เนี่ยปุ่ม Command ทุกคน โอเค แล้วก็มีสาย USB-C Type C นะ นี่นะ สายชาร์จ อันนี้ถือว่าแบตก็อึดพอสมควรนะ โอเค อันนี้เยอะแล้ว พูดไปเยอะแล้ว อันนี้นะเป็น K3 เวอร์ชัน2 นะ ของ Keychron นะ แต่ว่าหลังจากที่เราดูรีวิวไปสักพักหนึ่งทุกคน เราก็ไปพบกับ เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไร อีกรุ่นหนึ่งนะ ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยทุกคน เหมือนกับว่า เหมือนเพิ่งออกมาประมาณไม่กี่เดือนมั้ง เอ้ย แต่ว่าถ้าต่างประเทศมีขายเป็นปีแล้วมั้ง แต่ว่าถ้าที่เป็น dealer ที่เอามาขายเมืองไทยอ่ะ ยังแบบเพิ่งเอามาขายอ่ะ ประมาณเดือนหรือ2เดือนนี่แหละ ก็ไปเจอเจ้ารุ่นนี้มา กล่องมันก็จะเป็นประมาณนี้ เบลอเลย รุ่นนี้คือ nuphy 75 นะ เป็น low profile keyboard แล้วก็เนี่ยกล่องเบลอเลย Unlock your productivity นะ เขียนมาซะอย่างดี แต่เราว่านี่ unlock your กิเลสเรามากกว่า <laughs> ทุกคน คือ low profile ก็เขาบอกว่าคือเราไปดูรีวิวโหเขาบอกดีมากอย่างงู้นอย่างนี้นะ เราจนแบบอดใจไม่ไหวแล้วกดเผลอกดสั่งไปหน้ามืดนะทุกคน <coughs> แต่อันนี้ก็ราคาจะแพงกว่ารุ่นนี้นะ รุ่นที่เป็น Keychron นะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะทุกคน กล่องมันก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้ นี่ เห็นไหม Air 75 nuphy Air 75 นะ แล้วก็ มีการ์ตูนด้านหลังนี้ด้วยอนิเมะเลย นี่นะ กล่องอีกชั้นหนึ่ง กล่องเยอะไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์ Nuphy แล้วเขาก็จะมีพวก keycap มาให้เปลี่ยนนะ ของ Mac OS นะ วิน แล้วก็มีเนี่ยปุ่มต่างๆ อันนี้ที่เราบอกว่าอันนี้ ตัวสวิตช์นะก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในเนี่ยเห็นปะอันนี้ red switch อันนี้ blue switch อันนี้ brown switch เห็นไหม เป็นลักษณะนี้ทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยเล่นคีย์บอร์ดอ่ะ ก็ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้นะ คือเราก็เพิ่งเข้าวงการมาประมาณอาทิตย์กว่า แต่เราก็รู้ประมาณนี้แหละ รู้จากใน YouTube นี่แหละ นี่นะ brown switch มันก็จะเป็นสีแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย brown switch ให้ดู แล้วเวลากดมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ย กด เนี่ยที่อยู่ข้างใน นี่ brown switch โอเค ตัวนี้รูปลักษณ์เราค่อนข้างประทับใจเลยนะ เพราะว่า เขามีรูปลักษณ์ที่ สวยงาม สีสันให้มาดี เห็นไหม เห็นไหมทุกคน สีสันให้มาดีมาก แต่หนักกว่าตัวเมื่อกี้นะ หนักกว่าตัว Keychron นะ นี่นะ ปุ่มกด นี่นะ ความบาง ประมาณนี้ อันนี้เป็นฐานตั้งนะ ถ้าชอบสูงก็ เอาใส่เข้าไปได้เป็นแม่เหล็กนะยึดติดแบบนี้ เห็นไหม ติดได้ สองด้าน ให้มันสูงขึ้น แล้วก็ตรงนี้เรายังไม่ได้แกะเลย ข้างหลัง เห็นไหม ตรงนี้จริงๆต้องแกะออก กลัวเป็นรอย เดี๋ยวก็ต้องแกะอยู่ดีแหละ นะทุกคน อันนี้ก็มีไฟด้วย มีไฟ เป็น indicator ตรงนี้ บอกว่าแบตหมดไม่หมดได้ มันต้องกดปุ่มอะไรสักอย่างก็จำไม่ได้นะว่า ให้รู้ว่าแบตจะหมดหรือใกล้หมดหรือยังไม่หมดอะไรเงี้ย มันมีคีย์ลัดอยู่ มีในคู่มือนะทุกคนสามารถไปดูได้นะ แต่ว่าวิธีการ pair ของบลูทูธอะทำคล้ายๆกันกับทุกรุ่นแหละ กดฟังก์ชัน กด 1 กด 2 กด 3 เนี้ย pair ตามอุปกรณ์นะทุกคน ตัวนี้ความรู้สึกค่อนข้างจะ ใกล้เคียงกับคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กมากๆ มากกว่าตัวเมื่อกี้นี่นะทุกคน เอาความรู้สึกเรานะ ถ้าถามความรู้สึกในการถามความคิดเห็นส่วนตัวนะ ความรู้สึกในการใช้งานนะ เราเหมือนจะเทใจไปให้กับ Nuphy นี่มากกว่านะ เพราะเหมือนกับ เขาเรียกว่า ไม่รู้อะมันเราไม่อยากเราปกติเราชอบพิมพ์แป้นพิมพ์ของโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว เพราะนั้นเราจะไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอินกับ ตัวพวกมัน อะไรนะ mechanical keyboard อะที่มันเป็นเสียงดังๆปัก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 แล้วก็ปุ่มใหญ่ๆอะเราจะไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่นะ เราก็เลยชอบแนวนี้มากกว่า ซึ่งไป search ดูมา search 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 มาก็เจอแบบว่า สองรุ่นนี้แหละ ที่เขาชอบเอามา compare กัน เขาชอบเอามา compare กันนะสองรุ่นนี้ K3 Keychron K3 เวอร์ชัน2 กับNuphy 75 Nuphy Air 75 นะทุกคน สรุปคือ เราชอบ สัมผัสของ คือ การพิมพ์ความรู้สึกในการพิมพ์แบบนี้เราชอบมากกว่า แต่ว่า มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมาก แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ไม่ได้ต่าง เขาเรียกว่าไม่รู้อะแล้วแต่จริตคนชอบ แต่เราว่าอันเนี้ย ถ้าใครที่ ชอบใช้คีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กนะ ก็แนะนำตัวนี้ดีกว่า Nuphy 75 นะ เราว่าตัวเนี้ย ไม่ต้องปรับตัวมากสำหรับคนที่ชอบใช้คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กนะ มันไม่ต้องปรับตัวเยอะ แล้วก็บางด้วย นะ แล้วทำไมเราถึงไม่ใช้โน้ตบุ๊กล่ะ เออเขาบอกทำไมชอบคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กถึงไม่ใช้โน้ตบุ๊ก คือถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กอ่ะ มันก็ไม่ได้จอใหญ่ไงทุกคน เพราะทุกวันนี้ เรา ทุกคนถ่ายให้ดู คีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้ เราพิมพ์เราใช้จอนี้ เราใช้โน้ตบุ๊กต่อ HDMI ขึ้นจอแบบนี้นะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเราเปิดให้ดู เนี่ยทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เราใช้แบบนี้นะ แล้วพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไป เนี่ยมันจอใหญ่กว่า แล้วถ้าเกิดเนี่ย เราใช้เป็นแบบ โน้ตบุ๊กใช่ไหมมันก็จะได้จอเล็กใช่ไหม แล้วถ้าถามว่า เราก็ต้องพับโน้ตบุ๊กแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดเราจะพิมพ์ด้วยแป้นโน้ตบุ๊กแล้วไป จอนี้ด้วยมันก็ยังไงอ่ะ มันก็ต้องมาวางตรงนี้ใช่ไหมมันก็เกะกะใช่ไหมแล้ว ก็ต้องบังอันนี้อีก ก็ต้องพับอย่างนี้อีก มันไม่ได้ไงทุกคน เราก็เลยต้องเจาะต่อลักษณะนี้นะทุกคน แล้วก็ ประมาณเนี้ย มันก็สะดวกดี แล้วก็ได้จอทำงานจอใหญ่ๆด้วยนะ และนี่ถือโอกาสบอกนี่ไปเลย อันนี้คือ ที่รองข้อมือ ของ Keychron นะ แต่เราเอามาใช้กับ Nuphy นะ <laughs> มันสวยดี จริงๆมันต้องใช้กับรุ่นนี้แหละ เพราะว่ามันซื้อมาเพื่อรุ่นนี้เลย ซื้อมาเพื่อรุ่น K3 เลย ไอตัวที่วาง เนี่ย มันจะพอดีเป๊ะ ความหนาจะพอดีเป๊ะเห็นไหม ความหนา จะพอดีกับรุ่นนี้เป๊ะๆเลย เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าเราจะ เอาวันนี้ไปที่ออฟฟิศดีไหม หรือว่าจะใช้อยู่ที่บ้านดี เพราะมันก็ แต่จริงๆมันควรจะเอาไปใช้กับของมันแหละ เพราะว่ามันเท่ากันพอดี เป๊ะๆ เราอาจจะเอาของที่ออฟฟิศมานะ ที่เป็น ของ Logitech เดี๋ยวดูก่อน ส่วนอันนี้ก็เป็นเมาส์ของ Anitech นะ เมาส์ Anitech เป็นเมาส์สุขภาพนะ เราเริ่มชินกับเมาส์แบบนี้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะ โอเค และอันนี้เป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กนะ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมา วางก็เป็นระเบียบดี แล้วก็วางสามารถเอา iPad มาวางได้ด้วย ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยว เรามาพูดถึงเรื่อง คีย์บอร์ดต่อดีกว่านะ ความรู้สึกนะ หลังใช้งานอย่างที่บอกไปก็คือสรุป ถ้า compare ระหว่าง 2 อันนี้นะ เรา เทใจไปให้กับ Nuphy 75 Nuphy Air 75 มากกว่านะ เพราะว่า หนึ่งเลยเราชอบ feeling เวลาพิมพ์อ่ะ มันเหมือนโน้ตบุ๊กอ่ะ แล้วเราไม่ต้องปรับตัวเยอะอ่ะ แล้วปุ่มอะไรมันแบบ มันไม่ได้เล็ก มันไม่ได้แคบมาก เหมือนความรู้สึกมันเหมือนมันใหญ่ดี แล้วก็ ปุ่มมันใหญ่ นะ แล้วก็อะไรอ่ะ มันได้ความรู้สึกเหมือนพิมพ์โน้ตบุ๊กอ่ะ จริง แล้วก็ ส่วน keychron K3 เนี่ย เห็นเพื่อนบอกว่า ให้ลองซื้อ keycap มาเปลี่ยนนะ ที่มันคล้ายๆกับของ Nuphy อ่ะ เราก็ว่ามันน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าปุ่มอะไรมันก็ความมันก็กดแล้วมันก็เบาๆ คล้ายๆกันแหละ เพราะเป็น brown switch เหมือนกัน แต่ว่า แค่ปุ่มมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ปุ่มมันเล็กกว่าความปุ่มของ Keychron มันห่างนะให้ปุ่มของ Keychron มันห่างห่างแล้วมันก็เลยเล็กไง แต่ปุ่มเนี้ยมันเหมือนติดกันแล้วมันก็เลยปุ่มใหญ่ แต่ Nuphy อ่ะความเสียงดังจะดังกว่านะ แต่เนี้ยเสียงเบากว่า ก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆที่กำลัง ตัดสินใจจะซื้อคีย์บอร์ด2รุ่นนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ ส่วนเรื่องข้อมูล อะไรที่ผิดพลาดไปที่เราพูดผิดอะไรเงี้ย ขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะ เพราะว่า เราเพิ่งจะ มาเล่นคีย์บอร์ด2ตัวนี้อาทิตย์กว่าๆเองทุกคน อาทิตย์กว่าเองที่สั่งมาติดๆกันเลย เพราะว่า มันคาใจอะทุกคน คือเราอยากรู้ว่า มันเป็นยังไง คือนะ เพราะว่า เราตอนแรกเรารู้สึกว่า K3 V2 อ่ะ โอเคสำหรับเราแล้วนะ แต่พอสั่ง Nuphy มาอีกทีนึง เอ้ย ทำไมรู้สึกดีกว่า <laughs> ก็เลยแบบ จะใช้ได้ทั้งสองรุ่นแหละทุกคน แล้วเดี๋ยววันหลังจะลองเอา keycap ที่คล้ายๆของ Nuphy มาเปลี่ยนของ Keychron นะ แล้วก็ลองใช้ดูนะ ยังไงถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะบอกว่า ช่องนี้ บางก็จะรีวิวทุกอย่างนะเพื่อนๆ คือเหมือนกับว่า แรกๆเราอาจจะรีวิวบ้างรีวิวทำสวนนะ แต่ว่าหลังๆมันอาจจะไม่ค่อยมีบ้าง มีน้อย อาจจะไม่ค่อยได้ทำบ้าง หรือได้ทำอาจจะต้องใช้เวลาเนี่ยการอัปเดตนึงนะทุกคนก็อาจจะมีอย่างอื่นแทรกมา ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ก็คือจะรีวิวพวกของใหม่ๆที่เราซื้อเข้าบ้าน นะ แล้วก็ไอเทมต่างๆ gadget ต่างๆนะทุกคนเราจะรีวิวไปเรื่อยๆนะ ถ้าชอบยังไงฝากกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณครับ